เร่เกี่ยวกับเรื่องงานโอเคกเ็ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าเน v ิเกเตอร์คัมแบ็กนะครับแล้วก็แล้วก็ถึงนับวันนี้เนี่ยเราเอาอาการไปทั้งหมด2 EP แล้วนะจากทั้งหมด12 EP คนระับทางสถานีททบีเอสครับผมก็เปิดประเดิม EP แรกก็จะมี ศิลปินน erm no nah, voilà. uh, ้องพ็อกซี่มาร่วมมาร่วมจอยกับเนี mm ิเกเตอร์ครับคอนเทนต์คอนเทนต์แบบอันนี <t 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 ้จะเป็นปากใบช้างจะปักให้มันแบบว่ามีนิมมอนเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรความอย่งเด่นเลครับพี่ก็ผมคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยครับผมเนี่ยอยากจะมีน้องพ็อกซี่ในในทุกตอนเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องการทจะมีงานก็จะจะแงานงานคอรอยู่อ่าใช่ครับก็เลยแบบต้องรอจะได้มาเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็ผม่ยอยากจะให้น้องๆท็อกซี่เนี่ยเขาได้เหมือนกับไปสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆแล้วก็ผมอยากให้เขาเป็นเหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบอยากจะให้ทุกคนหันมาสนใจใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติแล้วก็ให้เห็นว่าทำไมเราถูกต้องดูแลธรรมชาติดูแลปุป่าดูแลทะเลอะไรแบบนี้ จะมีตำนานแบบว่าเข้าหายไปเป็นเดือนไหมคะไปถึงผมเหรอใช่ัตการเขาหายเป็นเดือนเดือนอบร๋อไม่ไม่ไม่ได้หายไปครับถ้ามีงานต้องกลับมาทำงานอ่าการเข้าปักกรู้แตกต่างกันเข้าปากกุ๊คนอื่นยังไงบ้างก็เอ่อเนวิเกเตอร์เราไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการดูแลการเตรียมตัวการจัดการก็ต้อง มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับแต่แก็โชคดีครับเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในการเรียนรู้แล้วก็อยากจะแบบเขาอยากจะเห็นในสิ่งที่แบบเหมือนกับพิธีการไปไหนเขาก็สนใจทั้งหมดเลยนะเราก็ดีใจที่เขาสนใจเวลาไปเยอะๆมันยากจับมือต้อนรับ้องรุ่ลูกๆเราแต่ละคนก็คือแบบอ๋อไม่เลยครับเขาน่ารักเรียบร้อยนะ ก็ติดตามได้นะครับในเนวิเกเตอร์นะครับในทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา10โมงครับที่สถานีไทยพีบีเอสครับแต่ว่าถ้าอยากจะดูด้อหลังก็มีให้ดูนะครัะไทยพีบีเอสทั้ง u ูทูบทั้งในเฟซบุ o กกเข้าปาเข้าปา,า,า,แ,ลนะาเเแล้วก็ทีรับการแสดงละครทุกเรื่องหลังนี้ใช่ไหมครับก <c oughs> ็รับน,นะครับทีวีรับเดโอกาสครับว่าถ้ามีโอกาสอะไรดีๆเราก็ร ยยินดีามากเลตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการเตรียมการวัดซุ้มซ้อมหรือว่ารุวมทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีซุ้มอะไรนะครับพยากรดูแลในเรื่องของฟ็อกซี่นะครับแล้วก็อย่างเนมิเกเตอร์ตอนนี้ก็เราเพิ่งส่งชิ้นมาครับได้ได้ค่อคนข้างจะครบแล้วน,นะครับก็อาจจะรอดูว่าเราจะมีอะไรแม่ต่างๆหรืออะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นในการมีการออกรับในรอบที้วในรากรที่กำังมีอยูย่อ่ชั้น ปกดึงไหมก็ไม่แน่ใจเ่อจะมาด้านนั้นเลยนะตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะัวันนี้ออกมาตื่นเต้นล้คกับขอวบคนคือคือถึงแม้ว่าเราจะแบบนานๆออกทีหรือว่าเราจะออกงานบ่อยๆอะไรเงี้ยตเองเลเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันเราก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้เห็นแบบรอยยิ้มของผู้คนต่างๆเราก็ใหม่ ออันนี้มันก็เป็นสไตล์มาแต่ไหนแต่ไรก็เปลี่ยนไปไม่เป็นระเบียบก็ประมาณนี้ครับผมว่าไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างอะไรครับติดมอยอ๋อมีครับมีครับช่วงนี้อาจจะผมยาวครับไปไปไม่้มีเวลาตัดผมเท่าไหร่รู้หรอเนี่ยพี่รูต้องพยายามสะกดจิตตัวเองครับว่าเฮ้ยติ๊ก เจ้าจง18ตลอดเวลานะแล้วหลายคนจะชมว่าะอะไรปกติมันใช่ได er ้จริงใช่ไหมกันการจะกดจุดศลเราก็ต้องใช่ผมว่าม uh> ันสร้างกำลังใจและทำให้เราไม่ท้อแท้เราก็ต้องแบบพยายามที่จะแบบทำทุกๆอย่างที่จะแบบดูแลตัวเองให้มันได้อย่างเงี้ยครับสิ่งหนึ่งออร์แกนิกทำงานแบบนี้เลยก็ผมผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเราต้องแบบไม่รู้สึกว่าแบบ โอ้เราไม่ไหวแล้วเราอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ปล่อยตัวว่าอย่างต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับไม่อย่างแบบคนเขาต้องกินแบบพวกอาหารสุขภาพสุกชนิดทุรพูดอะไรเงี้ยเราต้องเราต้องถึกทันทันหนึบดวผมค่อนข้างจะกินทุกอย่างกินทุกอย่างครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กินจุกจิกอะไรเงี้ยผมว่าจะกินเป็นมื้อมือครับตินกย่างเขื่อนหรือว่าหล่อเล่ออมตะกันารทำอะไรติดไม่ได้เลยเปนพายมาก อันนี้ต้องก่อนก่อนจะเขินต้องขอบคุณก่อน <laughs> <laughs> ขอบคุณมากมากนะคะแล้วก็ก็ต้องบอกว่าเขินมากๆเลยที่ได้ยินคํานี้มาแล้วก็ก็จะคงอยากได้ยินตลอดไป <laughs> แล้วต้องขอบคุณมากๆครับ <laughs> แล้วพ <laughs> ี่คิดว่าเราหล<ะ> <laughs> <ๆ>่อแจริงๆเออไม่ละครับผมคงไม่ไม่ชมตัวเองนะครับแล้วก็ต้องรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับไม่ว่าจะหล่อหรือไม่หล่อแต่ผมว่า การกระทำมากกว่าที่ผมคิดว่าเราอยากจะศึกานั่งพยงมาอ่ากปนอะไรอาอกให้อยดีบอไรกตาผมว่าต้องออกเดินทางแล้วก็เข้าหาธรรมชาติเยอะๆแล้ก็เปิดเปิดอะไรกันมเปิดรายการตัวเิเกเตอร์หน้านอนฮะที่ทำแบบนแล้วคนก็คิดถึงว่าทางสดงีนจะมีโอกาส ผมผมคิดว่าผมคิดว่า,วาน่าจะดีเหมืนะันคะพี่แต่ว่าเราต้องยอมรัวบว่าเทรนต่างๆในตอนนี้เนี่ยเทรนอะไรามาอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าผมเชื่อว่าในในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงทุกทคนนะครับเราก็รออะไรบางอย่างที่ที่มาจะมาถึงหวะ มาบ้านอ๋อไม่รู้ตอบนะเอากลับมาก่อนนะครับกลับมาก่อนแล้วใส่วิธตกิจมาลองก็ผมว่าเราเราค่อนข้างที่จะเปิดนะครับเป็นเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรก็ได้ผมว่าในในยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างมันสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้ได้กับทุกทุกสื่อมีมีความ ท่านสบายดีไหมท่านสบายดีครับก่อนหน้านี้มีข่าวการที่จะเยอะค่ะนิติได้ตามอะไครับอย่างนี้ครับคือโดยปกติแล้วผมกับกับกับน้องตั้งเนี่ยเราจะเจอกันเฉพาะงานแล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยเออไม่เลยครับผมว่าเราสบายๆแล้วก็ ก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ทุกคนก็ทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครัควันนีมีอะไรแฮปปี้ปกติดีใช่ไหมก็แฮปปี้ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งมีเรื่องเรียนมาไม่มีเลยครับผมไม่เคยเห็นท่านเครียนเลยครับเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นเป็นคนที่ ใสๆนะครับแล้วก็ผมผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าท่านเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีทิฐไม่มีภัยอะไรเลยแล้วก็เป็นคนที่เขาหมายสนที่ได้สำคัญเขาดีมากก็ตรงทางยังมีคว like ับก็จริงๆเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็จะแค่เจอกันเฉพาะในในบางอย่างเท่านั้นเองโอเคขอบคุณครับ